ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเปิดเทคนิคการเทรดแบบ scalping นะครับ ก็คือการซื้อมาขายไปแบบรวดเร็วสำหรับเทรดเดอร์เนาะ และวิดีโอนี้ผมได้ต้นฉบับเนื้อหามาจากช่อง YouTube ต่างประเทศช่องนั้นก็คือ Data Trader นะครับ ช่องนี้ก็มีผู้ติดตามกว่า 280,000 คนเลยทีเดียว และวิดีโอที่ผมนำมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนี้ก็มียอดวิวกว่า 1,100,000 วิวเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเผยแพร่มาแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ ผมก็เลยคิดว่า วิดีโอนี้น่าสนใจอยากที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟัง เพราะเขาเขียนหัวข้อวิดีโอนี้ว่า กลยุทธ์ง่ายๆในการทำกำไรแบบ Day Trading ในตลาด Forex นะครับ และเป็นกลยุทธ์ที่มี win rate สูงด้วยนะครับ กลยุทธ์นี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะมารับชมกันเลยครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ การซื้อขาย CFD หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคน มูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์ในการเทรดกลยุทธ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือกลยุทธ์แบบ scalping ก็คือการซื้อมาขายไปแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดให้เข้าใจง่ายๆเนาะ และในวิดีโอนี้ทีมงานก็ได้ไปเจอวิดีโอหนึ่งนะครับในช่อง YouTube ของต่างประเทศ ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ามียอดวิวกว่าล้านกว่าเลยทีเดียว หลังจากเผยแพร่มาแค่ 1 ปี 5 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีผู้คนต่างๆเลยทั่วโลกเลยรับชมเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ และวิดีโอนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การเทรดแบบ scalping และมี win rate สูงด้วยนะครับ น่าสนใจเนาะ ถ้าฟังชื่อหัวข้อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็เหมือนเดิมครับ ผมอยากจะขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ เนื้อหาในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะรับชมวิดีโอต้นฉบับก็สามารถที่จะรับชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์วิดีโอต้นฉบับไว้ในคอมเมนต์วิดีโอนี้ ส่วนเนื้อหาในวิดีโอนี้ จะพูดถึงเทคนิคการเทรดเนาะ ดังนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องเข้าใจยากมากๆเลย ถ้าเกิดว่าผมไม่พาคุณผู้ฟังไปดูในตลาดจริงว่าเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นผมก็เลยคิดว่า เราจะต้องมาทำความเข้าใจทฤษฎีของเขาก่อนนะครับ ของช่อง Data Trader ก่อนว่า ทฤษฎีของเขานั้นเป็นอย่างไร ผมเลยขอแบ่งวิดีโอนี้ออกเป็น 2 part แล้วกันนะครับ part แรกก็คือจะเน้นเรื่องทฤษฎีตามเขาสอนทุกๆอย่างนะครับ และ part ที่ 2 ก็คือเราจะมาดูกันในตลาดจริงครับว่า ถ้าเกิดว่าเราจะใช้กลยุทธ์ในตลาดจริง เราจะใช้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับทฤษฎีนี้ก่อนนะครับ กลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ scalping นะครับ เป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายนะครับ แต่มี win rate สูง อันนี้เขาบอกมานะว่ามี win rate สูงนะครับ เขาจะใช้ค่าหลักๆก็คือ EMA ครับ EMA ก็คือ Exponential Moving Average นะครับ ก็คือเส้น MA นั่นเอง เขาจะใช้เส้นอยู่ 3 เส้นด้วยกัน แต่ละเส้นก็จะมีค่าตั้งแต่ 25 50 แล้วก็ 100 นะครับ เขาก็จะใช้ 3 เส้นหลักๆ นี้ในการวิเคราะห์กราฟราคาและหาจุดเข้าซื้อ เขาจะเทรดบน Time Frame 5 นาทีนะครับ การทำงานของกลยุทธ์นี้ก็มีตั้งแต่การหาแนวโน้มครับ เขามองว่า ตลาดที่น่าเทรดที่สุดนะครับ ก็คือตลาดที่เส้น EMA ทั้ง 3 เส้นนี้มันเรียงตัวกันครับ มันเรียงตัวกัน มันเฉียงขึ้น หรือว่าเฉียงลง มันไม่ใช่แบบนอนราบนะครับ ถ้าดูจากภาพเขาแนะนำว่าถ้าเกิดว่า EMA มันตัดกันมั่วซั่วนะครับในแนวราบเนาะหรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือในตลาด sideway ตลาดแบบนี้ไม่น่าเทรดนะครับ ให้เราอย่าเพิ่งเทรด ให้เราเพิกเฉยกับตลาดแบบนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งไปเทรดครับ เรารอก่อน รอจนกว่ามันจะได้จังหวะที่น่าสนใจ รอจนกว่ามันจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นเทรนด์ขาขึ้น หรือเทรนด์ขาลงนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเส้น EMA นะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากภาพวงกลมที่เขา ทำวงเอาไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้กราฟราคามันมีการปรับตัวขึ้น มันมีการเฉียงขึ้น และตัว EMA มันก็มีการเรียงเส้นกัน 3 เส้นในรูปแบบขาขึ้น เช่นเดียวกันครับ สภาวะตลาดแบบนี้น่าเทรดครับ ให้เรานั้นหาจังหวะในการเข้าซื้อ แต่ยังไม่ต้องเข้าซื้อนะ แค่หาจังหวะในการเข้าซื้อได้นะครับ ให้เรารอก่อน รอจนกว่าจะได้สัญญาณที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิคในการหาสัญญาณในการเข้าซื้อกันครับ เทคนิคในการหาสัญญาณเข้าซื้อก็คือว่าเขานั้นจะรอให้ราคานั้นที่กำลังมีการปรับตัวขึ้นนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างในแนวโน้มขาขึ้นเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นแล้วมันก็มีการปรับตัวขึ้นไป ปรับตัวขึ้นไปนะครับ จนอยู่มาวันหนึ่งครับ ราคานั้นมีการทะลุลงมาเส้น EMA 25 เส้น EMA 25 นั้นไม่สามารถที่จะรับราคาไว้ได้ ราคาก็เลยตกมาที่ EMA 50 ครับ ทีนี้เรามารอดูที่ EMA 50 นะครับว่าราคานั้นมันจะสามารถที่จะทะลุไปได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่าราคานั้น มันมีท่าทีที่กำลังจะทะลุเส้น EMA ขึ้นมานะครับ ถ้าดูจากภาพก็คือ เขาบอกว่าถ้ามันทะลุขึ้นมาได้ ให้เรานั้นใส่ออเดอร์ buy เข้าไปครับ ถ้าดูจากในภาพเนาะก็เปิดออเดอร์ buy ตรงที่มันกลับมานะครับ หรือว่าจุดที่เป็นการกลับตัวเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่กลับมาเนาะมันทะลุเส้น EMA 25 ไปได้นะครับ แล้วมันก็ไม่ขึ้นไปแล้วมันก็ลงมา อันนี้เขามองว่าให้เรานั้น ปิดการขายทำการ stop loss ไปก่อนนะครับ ถือว่าอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะไปได้เนาะก็ให้ตั้งจุด take profit นะครับ จุดทำกำไรให้มากกว่าจุด stop loss ประมาณ 1.5 นะครับ สมมุติว่า ถ้าเกิดราคานั้นมันจะ stop loss ที่ 10 บาท ให้เราตั้ง take profit เอาไว้ที่ 15 บาทนั่นเองนะครับ ก็คือเอา 1.5 ไปคูณนั่นเองว่า เราจะตั้ง take profit ตรงไหน ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพเนาะ ถ้าเข้าตรงจุดระหว่างกลางระหว่างช่องสีแดงแล้วก็ช่องสีเขียวนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อเราก็ควรที่จะเข้า แล้วก็เราก็ควรที่จะ take profit เมื่อจุดที่เขาเขียนว่า take profit นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคานั้นมันไม่สามารถที่จะเด้งกลับมาได้เนาะ เราก็ทำการ stop loss ตรงบริเวณโซนสีแดงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของเขานะครับ ทีนี้เขาก็จะมีกลยุทธ์เสริมมาแนะนำด้วยนะครับ เป็นการใช้ EMA 200 นะครับ ใช้ร่วมกับ RSI Indicator RSI นะครับ และใช้ร่วมกับเทคนิคการวิเคราะห์กราฟราคาด้วย Price Pattern หรือว่า Price Action ชื่อว่า Engulfing Pattern Engulfing Pattern นั้นก็คือกราฟราคารูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบให้เนาะ แท่งเทียนที่มีกราฟแท่งเทียนแท่งหนึ่งที่เกิดมาข้างหลัง แล้วมันก็กลืนกินกราฟแท่งหน้านะครับ Engulfing Pattern นะครับเขาให้สนใจที่ตัวเนื้อเทียนเป็นหลักเนาะ ถ้าเกิดว่าไส้เทียนนั้นไม่ cover ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าไอตัวเนื้อเทียนนั้นแท่งหลังต้องปิดแท่งหน้าให้หมด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีในตลาดจริงนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเทรดของเขากันครับ เขามองว่าถ้าเกิดว่ามันเกิด engulfing pattern เกิดขึ้น ให้เรานั้นเตรียมตัวที่จะเข้าซื้อขาย แต่ว่ามันต้องตรงกับเงื่อนไขอื่นๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรามองจากภาพเนาะ เราก็จะเห็นได้ว่า engulfing pattern นั้นเกิดขึ้น เขาจะต้องอาศัยปัจจัยอยู่ด้วยกันอยู่ 3 ปัจจัยก็คือ EMA 200 engulfing pattern แล้วก็ RSI นะครับ RSI ตรงนี้เขาโฟกัสไปที่ค่า 50 นะครับ ก็คือค่ากลางของ RSI RSI ก็จะมี0ตั้งแต่ 100 เนาะ 50 ก็คือค่ากลาง เขาก็จะใช้ time frame 1 นาทีในการวิเคราะห์กราฟราคา ทีนี้ขั้นตอนในการซื้อขายก็คือว่า ให้เรานั้นโฟกัสอยู่ 3 เงื่อนไขด้วยกันครับ ก็คืออันแรกเลยก็คือให้เราโฟกัสไปที่ตัว RSI RSI นั้นอยู่เหนือหรือว่าอยู่ล่างเส้น 50 ถ้าเกิดว่า RSI นั้นอยู่เหนือเส้น 50 เราก็ไปดูต่อครับ ดูที่ EMA ครับ ดูว่า EMA นั้นตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้น EMA ไหม ถ้าเกิดว่ากราฟราคาอยู่เหนือเส้น EMA 200 นะครับ แล้วก็ RSI ก็อยู่เหนือจุดกึ่งกลาง 50 ให้เรานั้นเตรียมหา engulfing pattern แล้วก็เตรียมตัวที่จะเปิด order buy อย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ มันก็กลับกันก็คือเส้น RSI อยู่ต่ำกว่าเส้น 50 แล้วก็กราฟราคานั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200 ก็เตรียมตัว sell ครับ ถ้าเกิดว่ามี bearish engulfing อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทั้งหมดในการวิเคราะห์กราฟราคาของเขาเนาะ อันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านก็น่าจะงงอยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมเองก็งงเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้อธิบายให้คุณผู้ฟังเห็นในรูปแบบของกราฟราคาที่เขาใช้ในตลาดจริง ดังนั้นเดี๋ยว part ที่ 2 เราจะมาดูในตลาดจริงกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจในตลาดจริงนะครับผมอยากจะแทรกเคล็ดลับหรือว่ากฎส่งท้ายนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปทำการวิเคราะห์ในตลาดจริงเนาะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อด้วยกัน เป็นกฎ 5 ข้อด้วยกัน ก็คือข้อแรกครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องเทรดทุกครั้ง ถ้าเกิดว่าสัญญาณนั้นมันไม่มั่นใจ เราก็ไม่ต้องเทรดครับ เราก็รอไปก่อนเนาะข้อที่ 2 ครับ อย่าเสี่ยงจนเกินไปในวิดีโอนี้เขาแนะนำมาว่าให้เราเสี่ยงประมาณ 0.5% ต่อการเทรดในแต่ละครั้ง ก็คือสมมุติเรามีทุนอยู่ 100 บาทนะครับ 0.5 ก็คือ 0.5 บาทนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อย แต่ว่ามันคือการเทรดแบบ scalping การเทรดแบบ scalping ก็คือการเทรดแบบหวังกำไรไม่เยอะสักเท่าไหร่ ดังนั้นเราหวังกำไรไม่เยอะเราก็อย่าทำให้มันขาดทุนเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะเหนื่อยเนาะ เวลาที่เรานั้นพยายามที่จะทำกำไรจากออเดอร์หลายๆออเดอร์แต่ว่ากำไรไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตลงทุนของเรา ข้อที่ 3 ครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเทรด เมื่อไหร่ที่เราควรหยุดเทรดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของ stop loss นะครับ แต่เรื่องของเราเหนื่อย เราสูญเสียกำลังใจ เราไม่มีสมาธิ เมื่อนี้เราควรเทรด ส่วนตัวผมเองมองว่าคนที่เทรดแบบ scalping หรือว่าคนที่เทรดแบบซื้อมาขายไปในระยะเวลาแบบสั้นๆเนาะ คนเหล่านี้เขาค่อนข้างที่จะมีความเครียดความกดดัน เพราะเขาจะต้องเจอหลากหลายรูปแบบมากนะครับ เขาต้องเจอรูปแบบที่แน่นอนว่าจะต้องขาดทุนบ้างเนาะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเรากำลังเครียดมากจนเกินไป หรือเรากำลังหัวเสียจากการขาดทุนติดต่อกันนะครับ จากการ stop loss ติดต่อกัน ก็รู้ว่าเราควรที่จะหยุดเทรดตอนไหนนะครับ ข้อที่ 4 ครับ เราจะต้องแน่ใจว่าโบรกเกอร์ที่เราใช้อยู่นั้นมี low spread นะครับ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ spread เนาะ เพราะว่า spread หรือว่าค่าคอมมิชชั่นนั้น กับโบรกเกอร์ถือว่าเป็นต้นทุนใหญ่ๆที่เราจะต้องจ่ายนะครับ การเทรดแบบ scalping เราควรที่จะเลือกโบรกเกอร์หรือว่าเลือกบัญชีการเทรดที่มี spread ต่ำที่สุด หรือว่ามีค่าบริการที่ต่ำที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นเราจะขาดทุนได้นะครับ แต่ไม่ใช่การขาดทุนจากกลยุทธ์นะ แต่เป็นการขาดทุนเพราะเราเสียค่า spread มากจนเกินไปนั่นเองนะครับ พยายามที่จะโฟกัสทีละคู่เงินพอ อันนี้สำหรับเทรดเดอร์ในตลาด Forex เลยนะครับ ให้เรานั้นโฟกัสทีละคู่เงินไปก่อน อย่าไปเทรดหลายคู่เงิน เพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นหลุดโฟกัสได้ บางทีถ้าเกิดว่าเราเทรดหลายคู่เงิน เราก็อาจจะเผลอลืมหรือว่าการวิเคราะห์ของเราการคำนวณการบริหารเงินลงทุนของเราก็ผิดพลาดได้นะครับ อันนี้เป็นกฎ 5 ข้อที่อยากจะฝากก่อนที่เราจะเข้าสู่ part ที่ 2 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู part ที่ 2 กันเลย อันนี้ก็จะเป็น part ที่ 2 ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ part ที่ 2 นี้ผมพยายามที่จะ setting ทุกอย่างนะครับกราฟราคาให้เหมือนกับตัวอย่างที่เขาทำออกมาเนาะ ทีนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เส้น 3 เส้นตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำขึ้นมาเนาะก็คือเส้น EMA นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่รู้ว่าจะตั้ง EMA ขึ้นมาได้อย่างไร ก็สามารถที่จะเพิ่มได้ครับ เข้าไปที่เมนู Insert แล้วก็ Indicator แล้วก็หาคำว่า Trend แล้วก็เลือกที่ Moving Average นะครับ เมื่อเราเลือกมาแล้ว มันก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกเนาะนะครับ MA Method ให้เราเลือก Exponential นะครับ มันก็คือเส้น EMA นั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นค่าที่เรากรอกเนาะ ก็จะมี 25 50 แล้วก็ 100 นะครับ แต่ว่าผมเซตทุกอย่างเอาไว้แล้ว ผมขอกากบาทออกไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเราเลือกได้ทั้ง 3 เส้นนี้นะครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจทฤษฎีของเขาก่อนดีกว่าว่า ตลาดแบบไหนน่าเทรด ตลาดแบบไหนไม่น่าเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าตามทฤษฎีของเขาก็คือ ตลาดที่น่าเทรดก็คือตลาดที่กราฟนั้นมันมีการปรับตัวอยู่ในแนวโน้ม ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสภาวะตลาดที่เคลื่อนที่ไปด้านข้าง หรือว่า sideway นั้นมันไม่น่าเทรดนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็น sideway ก็สังเกตที่เส้น EMA แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเส้น EMA นั้นมันมีการแบบตัดกันตัดไปมานะครับ ไม่ไปทางที่ทางใดที่ทางหนึ่งเนาะ อันนี้นะครับไม่น่าเทรด แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หรือว่าตอนนี้เราเข้าออเดอร์อยู่ แล้วมันเกิดตลาดแบบนี้เกิดขึ้น เราจะทำอย่างไรดี เขาแนะนำมาว่าไม่ต้องเทรดครับ จริงๆ เราไม่จำเป็นจะต้องเทรดทุกสภาวะตลาดเนาะนะครับ ทุกสภาวะตลาดก็ไม่ใช่สภาวะตลาดที่น่าเทรด ทีนี้และตลาดแบบไหนที่น่าเทรด ตลาดแบบที่น่าเทรดก็คือตลาดที่เส้น EMA นั้นมันมีการเรียงกันครับ นี่ครับ มีการไล่ระดับการขึ้น มีการทำมุมประมาณ 40 องศาเนาะ มีการเฉียงขึ้น หรือว่าเฉียงลงนะครับ ถ้าเกิดว่าตลาดมันเป็นขาลง ราคามันก็จะเฉียงลงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าตลาดมันเป็นขาขึ้น ตัวเส้น EMA เหล่านี้มันก็จะมีการปรับระดับขึ้นนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราจะเข้าเทรดแบบไหนดีล่ะนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าผมเลื่อนราคามาที่ราคาปัจจุบันเนาะ อันนี้เป็นทองคำใน time frame 5 นาทีนะครับ อันนี้ผมลืมแนะนำไปว่าในวิดีโอต้นฉบับนั้นเขาแนะนำมาว่า 5 นาทีกำลังดี ดังนั้นผมก็เลยใช้ time frame 5 นาทีนะครับ ทีนี้ตอนนี้ราคามันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการเรียงกันแบบสวยงามด้วยนะครับ เรียงกันแบบแนวโน้มขาลงเนาะ ผมควรที่จะเข้าซื้อหรือไม่ คำตอบก็คือยังเข้าซื้อไม่ได้ณตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตามหลักการเทรดของช่องเขา เขาก็แนะนำมาว่าเราต้องรอจนกว่าราคานั้นจะทะลุเส้น EMA 25 ตรงนี้ไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุเส้น EMA 25 นี้ไปได้ เราก็รอดูครับ รอดูว่ามันไปถึงเส้น 50 ตรงนี้แล้ว มันจะสามารถที่จะผ่านไปได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปไม่ได้ครับ แล้วมันก็ลงมาเนาะถึงตรงนี้ แล้วเราค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะสามารถทะลุลงมาได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะทะลุลงมาได้นะครับ ให้เรานั้นทำการ sell ตรงที่มันทะลุลงมา แล้วเราจะตั้ง take profit ตรงไหน ก็ตั้งระยะห่างบริเวณตรงนี้ครับ สมมุติตรงนี้นะครับ ห่างอยู่ที่ 2,600 จุดแล้วกัน เราก็คูณ 1.5 เข้าไปครับ ว่าระยะห่างที่เราจะต้องตั้งก็คือคูณ 1.5 เข้าไป เดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขไปเลยแล้วกันนะครับ ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขเป๊ะๆก็คือ 3,900 นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าตรงนี้นะครับ แล้วราคามันทะลุมาตรงนี้เนาะ ผมก็จะตั้งก็จะลากลงมาอยู่ที่ 3,900 จุดก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงสุดกราฟพอดีสุดหน้าจอพอดี ก็เป็นจุดที่ take profit ส่วนจุด stop loss ก็จะอยู่จุดนี้ครับ ให้เส้น EMA 50 นั้นเป็นจุด stop loss ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวอย่างก็คือว่า เรามองจากตรงนี้เราก็เห็นได้ว่าราคานั้นมีการทะลุเส้น EMA 25 ขึ้นมาปุ๊บได้ขึ้นไปสัมผัสเส้น EMA 50 อยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็มีการร่วงลงมา เราก็จะทำการเปิด order sell เนื่องจากว่าตอนนี้สภาวะตลาดเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ถ้าตลาดขาลงเราก็จะโฟกัสแค่ order sell นะครับ ทีนี้เราก็ทำการเปิด order sell เราจะเปิด order sell แล้วเราจะตั้ง take profit stop loss ตรงไหน stop loss ก็ตั้งบริเวณตรงนี้ครับ ตรงบริเวณเส้น EMA 50 แล้วเราก็วัดดูว่าเส้น EMA 50 กับ ตัวเส้น EMA 25 นั้นมันห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าวัดตรงนี้ออกมาก็ได้ 900 นะครับ แล้วทีนี้เราจะหาราคาเป้าหมายหรือว่า take profit ที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็เอา 900 นั้นคูณกับ 1.5 เมื่อคูณออกมาแล้วนะครับ ผมคูณไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เท่ากับ 1,350 เราก็ลากลงมาครับ 1,350 อยู่บริเวณตรงไหน ก็บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็จะตั้ง take profit ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำกำไรเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ตรงนี้เราก็ตั้ง take profit ประมาณความกว้างของมันคูณ 1.5 เข้าไป ความกว้างของ stop loss คูณ 1.5 เข้าไป ส่วนตรงนี้นะครับ เราเห็นได้ว่าราคานั้นมีการทะลุขึ้นมาเนาะ มีการทะลุเส้น EMA 25 ขึ้นมา แล้วก็ทะลุเส้น EMA 50 ขึ้นไป แล้วก็เส้น EMA 100 ขึ้นไป โดยที่แบบไม่พักเลยแบบนี้เราจะไม่เข้าเทรดเนาะ เพราะเราจะต้องรอจนกว่ามันจะปิดแท่งนะครับ แต่อันนี้มันปิดเหนือเส้น 100 ไปเลยเนาะ เราก็ไม่ได้เทรดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคส fail เนาะ เคสนี้อาจสมมุติตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราก็เห็นว่าอันนี้มันก็ตามหลักทุกอย่างเลยเนาะ ก็คือว่ากราฟราคามีการปรับตัวในแนวโน้มขาขึ้น เราก็เห็นว่ามันลงมาที่เส้น EMA 25 มาได้แล้วนะครับ มันก็พักตัวอยู่บริเวณเส้น EMA 50 และตอนนี้มันก็กำลังจะทะลุขึ้นไป แล้วทีนี้ผมไม่รอสัญญาณอะไรละนะครับ ผมคิดว่าน่าจะชัวร์แน่ๆนะครับ น่าจะขึ้นไปแน่ๆ ด้วยความหวังว่ามันจะขึ้น ผมก็ทำการเปิด order buy ไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ครับ เข้าตรงจุดนี้ แล้วก็ตั้ง stop loss ตรงนี้ ปรากฏว่าราคาก็มาถึง stop loss นะครับ แล้วก็มีการร่วงลงมาจนถึงตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี stop loss เราก็จะเสียเงินเยอะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี stop loss เราก็เสียเพียงแค่นี้เท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นหลักการหนึ่งที่สำคัญในการเทรดแบบ scalping นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องมี stop loss ด้วย เพราะว่าเราอาจจะต้องซื้อขายบ่อยๆ การซื้อขายบ่อยๆ มันมีโอกาสเกิดความผิดพลาดสูงมากครับ ดังนั้นการมี stop loss ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำให้เห็นนะว่าโซนที่เป็นสีแดงก็คือโซน stop loss โซนที่เป็นสีเขียวก็คือโซน take profit อันนี้ก็วัดมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างที่จะมีความห่างจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค สมมุติว่าตอนนี้ราคามันทะลุขึ้นมาได้เนาะเราก็จะตั้ง stop loss เอาไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะว่าในการเทรดเราไม่เห็นอนาคตอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะไปต่อได้ไหมเราก็ตั้ง worst case เอาไว้ก่อนว่าอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันไปต่อไม่ได้เราก็ตัดสินใจขายแบบ stop loss บริเวณจุด EMA 50 แต่ถ้าเกิดว่ามันไปต่อได้ เราก็เอาความกว้างตรงนี้นะครับ เข้ามาคูณกัน คูณ 1.5 แล้วเราก็จะได้ พื้นที่ที่เราจะ take profit ก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ เราอาจจะไม่ได้ขายจุดที่ดีที่สุดจุดทำกำไรที่เยอะที่สุดเนาะ อันนี้ก็คือหลักการหนึ่ง เราจะต้องออกให้ไวนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคการเทรดของเขาเอง ทีนี้เขาก็จะมีเทคนิคเพิ่มเติมก็คือว่าการใช้กลยุทธ์เพิ่มเติม อันนี้อาจจะต้องใช้เรื่องของ Indicator RSI เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เทคนิคในการเทรดนี้ก็จะใช้ด้วยกันอยู่ 3 เทคนิคด้วยกัน ก็คือเทคนิคของ Engulfing Pattern นะครับ แล้วก็เทคนิคของ EMA 200 แล้วก็ RSI EMA 200 ก็อย่างที่ผมได้เอามาเลยเนาะ ส่วน RSI นะครับ เราก็เข้ามาได้เหมือนกัน ก็คือ Indicator ครับ แล้วเลือก Oscillator แล้วเลือก RSI ทีนี้เมื่อเราเลือกมาแล้วนะครับ เขาก็จะให้ค่าเรามาวิธีการตั้งค่าเนาะเขาก็จะมีเลเวลนะครับ ให้เรากดเลเวลตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ลบค่าเดิมออกไป แล้วก็ เลือกไว้ที่ 50 อย่างเดียวพอครับ แล้วเราก็กดถูกเข้าไป ก็จะมีแค่เส้น 50 ขึ้นมาตรงนี้ เขาอยากให้เราโฟกัสอยู่ 3 อย่างครับ ในการเข้าซื้อเนาะ แต่ว่าในการที่เราจะวิเคราะห์นั้น เราจะตั้งเงื่อนไขกับตัวเองว่าเราจะ buy หรือจะ sell จากแนวโน้มเท่านั้น ถ้าเกิดว่าตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้นตรงนี้นะครับ แล้วตัว RSI ก็อยู่เหนือเส้น 50 ตรงนี้ สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ buy เท่านั้นนะครับ buy เท่านั้นเนาะ ห้าม sell เด็ดขาด อันนี้คือเทคนิคของเขานะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาชี้นำการลงทุนเนาะ แต่ว่ามาแนะนำการเทรดของเขา มาอธิบายการเทรดของเขา เขาก็แนะนำมาว่าเราห้าม sell เด็ดขาด หรือถ้าเกิดว่ามันขัดแย้งกันนะครับ ขัดแย้งกันอย่างไร ขัดแย้งกันอย่าง แบบนี้ครับ ตัว RSI นั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น 50 นะครับ ส่วนตัว EMA นะครับ ยังอยู่เหนือเส้น 50 อยู่เลย แบบนี้เราจะไม่เข้าเทรดเนาะ เราจะเข้าเทรดจนกว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ครับ อันนี้อยู่ข้างล่างเส้น EMA 200 ส่วน RSI ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ข้างล่างเส้น 50 อยู่ข้างล่างค่า 50 เราจะหาจังหวะ sell อย่างเดียว เราจะหาจังหวะ sell อย่างไรล่ะ เราก็จะดูจังหวะ sell จาก engulfing pattern นั่นเองนะครับ engulfing pattern ก็คือว่าสมมุติผมจะวาดกราฟแท่งเทียนขึ้นมานะครับ สมมุติมีแท่งหนึ่งเป็นแท่งสีแดงเนาะ แท่งสีแดง เป็นแท่งสีแดงแบบเต็มๆเลยนะครับ ปิดแท่งไป แล้วมีแท่งใหม่เกิดขึ้น เป็นแท่งสีเขียวนะครับ เป็นแท่งสีเขียว แท่งข้างหลังที่เกิดขึ้น ปิดแท่งเดิมมิดชิดเลย อันนี้เรียกว่ารูปแบบ engulfing pattern ก็คือปิดแท่งก่อนหน้ามิดชิดเลยแบบนี้นะครับ แบบนี้เราจะเรียกว่า bullish engulfing pattern เนาะก็คือ แท่งหลังเป็นแท่งขึ้นนะครับ โดยเราไม่โฟกัสกับไส้เทียนสักเท่าไหร่เนาะต่อให้มีไส้เทียนออกมาก็ไม่เป็นไร แต่แท่งข้างหลังเนื้อเทียนนั้นจะต้องปิดเนื้อเทียนข้างหน้ามิดชิด อีกมุมหนึ่งครับก็คือเป็นแท่งขาลงเนาะก็คือว่า ตรงนี้เป็นแท่งเทียนขึ้นนะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้น แล้วก็มีไส้เทียนด้วยแล้วกัน อาจจะไม่ค่อยเป๊ะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมวาดสดเลย ทีนี้ มีแท่งที่ 2 ขึ้นมา เป็นแท่งสีแดง คุมกับแท่งเดิมมิดชิดเลยตัวเนื้อเทียนนะครับ ขอย้ำนะครับว่าให้เราโฟกัสไปที่เนื้อเทียนเนาะคุมเนื้อเทียนมิดชิดเลย นี่ครับ คุมมิดชิดเลย นี่ครับ คุมมิดชิดเลยเนาะ ก็เท่ากับว่านี่คือ bearish engulfing pattern สัญญาณแบบนี้ให้เราหาจังหวะในการเข้าซื้อขายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพเนาะ เดี๋ยวผมจะทำไฮไลท์ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังจะได้ไม่งง จริงๆ แล้วสัญญาณ engulfing pattern นี้จะค่อนข้างเยอะทีเดียว อย่างตรงนี้ใช่ไหมครับ แท่งข้างหน้านะครับ เป็นแท่งสีเขียวขึ้นมา แท่งสีแดง ก็ใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็ปิดแท่งเนื้อเทียนมิดชิดเลย ถ้าเป็นแบบนี้เขามองว่าให้เรานั้นทำการ sell ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเราจะพอใจเนาะ ในส่วนตรงนี้เขาไม่ได้แนะนำจุดออกให้เรานะครับ ก็ ให้เราหาจังหวะออกที่พอใจแล้วกัน เราพอใจที่จะออกจุดไหนเราก็ออกได้นะครับ หรือเราจะเป็นคนที่แบบ ทยอยหาจุดเข้าแล้วก็ถือเอาไว้ยาวๆก็ได้เช่นเดียวกัน จนกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับ สมมุติเราเปิดออเดอร์ sell ตรงนี้ เราก็หาต่อไปว่าในระหว่างนี้มันมี engulfing pattern ขึ้นมาอีกไหม ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพเนาะก็ ยังไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างอื่นแล้วกันนะครับ พยายามที่จะหาหลาย ๆ ตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนั้นเข้าใจเนาะ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วกันนะครับ เราก็ตีเส้นเอาไว้นะครับ ว่าตั้งแต่ตรงนี้มันอยู่เหนือเส้น EMA 200 ส่วน RSI ก็อยู่เหนือโซน 50 ก็บริเวณตรงนี้เราจะมาหา engulfing pattern ในรูปแบบขาขึ้นกันครับ ถ้าเกิดว่าเรามองจากภาพนะผมขอซูมเข้าไปอีกแล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามองจากภาพก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ที่เกิด engulfing pattern อันนี้ก็ใช่นะครับ นี่อันนี้ครับ แท่งสีเขียวนี้ก็บังแท่งสีแดงนี้มิดชิดเลยทีเดียว ส่วนแท่งที่ 2 นี้ก็ใช่ครับ แท่งที่ 3 นี้ก็ใช่ครับ แท่งที่ 4 นี้ก็ใช่เนาะก็เยอะทีเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช่เพราะบางข้างหน้ามิดชิดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตได้ว่า ถ้าเกิดเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราก็เก็บมาเรื่อยๆเลยครับ เก็บมาเรื่อยๆเลย ราคามันก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้เป็นวิธีการเทรดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบทเรียนที่ผมได้นำมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะรับชมวิดีโอต้นฉบับ อาจจะเข้าใจง่ายกว่าที่ผมอธิบายก็สามารถที่จะรับชมได้ในวิดีโอในคอมเมนต์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบวิดีโอนี้ที่ผมอธิบายก็ขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรวบรวมเนื้อหาของพวกเราด้วยนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด